เต้ารับคู่แนวตั้ง เต้ารับคู่แนวนอน สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อเต้ารับคู่แบบมีกราวด์หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ เต้ารับคู่แนวตั้ง เต้ารับคู่แนวนอน ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นจุดต่อใช้งานของเต้ารับ จุดต่อสายลาย จุดต่อสายนิวตัน และจุดต่อสายกราวด์นะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมีกราวด์นะครับ สายนิวตันสายสีฟ้าออกจากบัตรบาร์นิวตันก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมีกราวด์นะครับ สายสีเขียวสายกราวด์ออกจากบัตรบาร์กราวด์ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมีกราวด์นะครับ ต่อไปนะครับเราจะจำสายไฟจากเต้ารับคู่แนวนอน มาเข้าเต้ารับคู่แนวตั้งนะครับ สายลายก็จะมาเข้าสายลายนะครับ จำสายลายจากเต้ารับคู่ ตัวบนนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวล่าง จำสายนิวตันนะครับ จากเต้ารับคู่ตัวบน ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวล่างนะครับ ต่อไปนะครับ จำสายกราวจากเต้ารับคู่ตัวบนนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวล่างนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่จำจากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ สายนิวตันออกจากบัตรบาร์นิวตันก็จะมาเข้าเต้ารับคู่จำจากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ และสายกราวออกจากบัตรบาร์กราวก็จะมาเข้าเต้ารับคู่จำจากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ เต้ารับคู่แบบแนวนอนนะครับ เต้ารับคู่แบบแนวตั้งนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลาย รูด้านล่างนะครับ รูสำหรับสายนิวตัน และรูด้านข้างนะครับ รูสำหรับสายกราว รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายกราว รูด้านซ้ายนะครับ รูสำหรับสายลาย และรูด้านฝานะครับ รูสำหรับสายนิวตัน สายลายนะครับ สายที่มีไฟ สายนิวตันนะครับ สายที่ไม่มีไฟ และสายกราวนะครับ สายที่ไม่มีไฟนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟนะครับ หากชอบคลิปนี้กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ